นั่นนะคุณยายที่ เอาสวยๆนะ
3
พี่น้องอยู่แถวโน้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทาง
อ่าแค่
ที่โบสถ์โพนะครับก็ขอเชิญชวนผู้ประกอบ
ดูที่
แล้วอัน
การ
อ่ะ
นี้คือ
มา
0 อ่ะ
สองอ่ะ
ร่วมกันทำบุญกับทางวัดเพราะทางวัดเราก็ได้ก่อสร้างกุฏิ
2 0
แล้วก็เจ็ด
สงฆ์
อ่า
กุฏิสงฆ์ยังไม่สำเร็จลุล่วงและที่วัดเรา
ให้ถูกหวยก้อนใหญ่ก้อนโตนะ
กำลังก่อสร้างอยู่ก็ กำลังขาดทุนนะครับ อธิษฐานก็จะ
วันนี้ส่งภาพไปไทยรัฐทีวีเลยเหรอ
วันนี้พี่เดินทางมาจากไหนครับ
นนทบุรีครับ
แล้วพี่รู้ได้ไงว่าที่นี่มีไอ้ไข่ครับ
ก็ดูทางข่าวมั่งทางเน็ตมั่งครับ
อ๋อแล้ว
ว่าที่นี่มีไข่ครับ
ในความส่วนตัวพี่เชื่อเรื่องตะไคร่ไหมครับ
เชื่อฮะนี่ยังให้คอยอยู่เลยฮะองค์
อืม แล้วรู้แล้ววันนี้ได้เลขอะไรกลับไปครับ
วันนี้ฮะก็ดูใน ขันน้ำมนต์นะแม่นะ
อ๋อ อ๋อ
16ครับ
เอาไปเสี่ยงโชคเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เสี่ยงได้90
ลูก
ปล่อยกันลูก
ขอยายก่อนครับ
กำเลขเลยลูกโอ้โหกำแน่นเลย
ขอยายก่อนครับเดี๋ยวของเขาขาดนะลูก
แน่นเลย
เดี๋ยวขาดแล้วขึ้นรางวัลไม่ได้นะ
โอ้ ตามเลย
ทันไหว้ตะไคร่เลยไม่
ก็พอดีว่าตัวเล็กอะค่ะ ลูกสาวคนโตเขาบอกเขาอยากมาไหว้ตาไข่เสร็จแล้วก็เลยเดินเดินมาแล้วตัวเนี้ย
ครับ
คนนี้ก็เหมือนแบบเขาก็มองลอตเตอรี่ตอนแรกก็กะว่าจะดูหน่อยว่าจะถามว่าเอาตัวไหนลูกอะไรอย่างเงี้ยปกติเขาก็ไม่เคยดึงแต่พอไปนั่งปุ๊บ
อืม
เขาก็คว้าแล้วเขาก็ดึงขึ้นเลยปกติเด็กก็จะดึงไม่หลุดอยู่แล้วลอตเตอรี่อันเนี้ย
อืม อืมแล้วหลังจากที่หยิบมาใบอย่างเนี้ยแล้วหยิบต่อไหมครับ
ไม่ค่ะไม่หยิบเลย
ไม่หยิบแล้วเอาแค่ใบเดียวนั่นเอง
<laughs> ใช่ ใช่ไม่หยิบก็คืออยู่นิ่งเลยเพราะถ้าปกติเด็กบางคนก็คือจะแบบ
อืม
จะตะกุยจะเล่นจะอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออันนี้ดึงได้ใบนี้ก็ไม่เอาแล้ว
อืม อืมแล้วจะเอาเลขที่ได้ไปเสี่ยงโชคเนาะ
โชว์ค่ะ
โอเค